มื้อนี้เฮามาหาหน่อไม้ทุกคนมาเจอผู้สาวอยู่กลางป่าเด้อนี่ โอ้ผู้สาวอยู่บ้านไหนนี่
อยู่บ้านดงใหญ่
บ่โอ้มากับผู้เหลือ
มากับหมู่
มากับหมู่บ่ปาดผู้สาวอยู่ในป่าครับทุกคนครับ
โดย
ให้หาซอยบ่หน่อไม้นะ
โดย
หาซอยเนาะ
โดย
โอ้โอเคไอไปน้ำเด้อสันเด้อ
โดย
เห็นผู้สาวเห็นผู้สาวอยู่กลางป่า เพิ่นมาหาหน่อไม้หาแนงหลังจากพากันบูขี้ต้มมาแล้วเพิ่นก็พากันมัดวิดล่างแขนล่างขาอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นไปลุยขี้โบกกันมา ตอนแรกเขาก็ว่าสิไปน้ำเพิ่นนั่นแหละแต่รู้สึกแล้วว่าถ้าน้องว่าขี้โบกนี่ก็คือโอ้โหยากเหลือเกินเบิ่งพุ่นนะ วิทย์อยู่ไวๆอยู่พุ่น
แค่น้อยมันใกล้แก่แหละ
โอ้จังหน่อยก็แกแกก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ ต้มกินหนึ่งกินคือมื้อนั้นบ่
โดย
แม่น
ก็พอกินอยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ
นี่ตัวนี้เติบ
โอ้ตัวตัวเติบ
มื้อนั้นยังไม่โชคบัลเลอนั่นแต่มันคม
โอ้ถ้าแม่นว่ามันสุกมันสิบ่ขม
แม่น
โดย
โอ
อันนั้น้ยังไม่โชคบัลเลอ
เอ้า นึ่งมีชุกมันนะนะ
อืมหนึ่งบ่สุกเออ
ครบ
แม่น
คักเนาะเปล่าแห้งหนึ่งบ่สุกว่าซั่นมันเลยขมว่าซั่น นี่แหละครับบรรยากาศแบบบ้านๆเลยทุกคนคือเก่าคือเดิมไปทางไหนแหละลูกพี่
มาทางนี้เด้อ
ขึ้นพี่เด้อว่าซั่นเฮาน่ะมักมายืนมุมนี้ได้ทุกคนเพราะว่า สิมองเห็นภูเขาครับ เห็นบ่สิแม่มองเห็นเขาเอ่อนางค่ำ พิษถือนี่
ผู้นางค่
ผู้นางค่ำ ตะกี้เขาเอิ้นว่าเขานางนอน <laughs> เอาลีตะกี้เขาเอิ้นว่าเขานางนอนแล้วว่าบ่แม่นเขานางค่ำว่าซั่นมื้อนี้นะเฮาได้สามสาวได้มื้อนี้นะ สามสาวผู้ไทยไปหา หน่อไม้ ยามหนาวมันสิได้อยู่บ่ล่ะคำคิดว่าสิได้บ่น้องล่ะ
ได้
มีเนาะ
โดย
โอเคโอเค
หากินอยู่พี่
โอเคเลยโอเคเลยของแท้ว่าซั่น อันผู้นำทางนั่นบอกว่าบ่ต้องห่วงว่าซั่น ถ้าบ่ได้เฮาสิขุดก้อหน่อไม้ให้อ้ายแกล้งเลยว่าซั่น ปาดได้หลายแท้ ปาดเกิดหลายเนาะ มันบ่ทันแก่บ่ยามเดือนใดมันจังแก่
เจ๊หน่อยมันใกล้แก่แหละ
โอ้จังหน่อยก็แก่แก่ก็เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ ต้มกินหนึ่งกินคือมื้อนั้นบ่
โดย
แม่น
ก็พอกินอยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ
นี่ตัวนี้เติบ
โอ้ตัวตัวเติบ
มื้อนั้นยังไม่โชคบัลเลอนั่นแต่มันคม
โอ้ถ้าแม่นว่ามันสุกมันสิบ่ขม
แม่น
โดย
โอ
อันนั้นยังไม่โชคบัล
้
เอ้า
เลอ
นึ่งมีชุกมันนะนะ
อืมหนึ่งบ่สุกเออ
ครบ
แม่น
คักเนาะเปล่าแห้งหนึ่งบ่สุกว่าซั่นมันเลยขมว่าซั่น นี่แหละครับบรรยากาศแบบบ้านๆเลยทุกคนคือเก่าคือเดิมไปทางไหนแหละลูกพี่
มาทางนี้เด้อ
ขึ้นพี่เด้อว่าซั่น ไปไปครับตามเพิ่นไปเพิ่นเป็นคนนำทางต้องเชื่อเพิ่น เติมพลัง มุกดาวันน่ะเติมพลัง
น้ำเด้อน้ำเด้อ
น้ำกินแก่
บอกบอกเจ้าของนั่นเด้อน้ำสิเกาะเจ้าเด้อ โอ้เขามองเก้านี่ มองเที่ยวหาสุดก่อนนะทุกคนหาอยู่นี่สุดก่อนกับเขาซอยนี่มาเจอสวนมันน้องทุครับน้องทุคนสวยปลูกเครื่องไปได้แหละนี่
อืม
ไอ้ทุแล้วปลูกเครื่องไปได้แล้ว
กับบ่ได้เฮา
บ่ได้ถึงเนาะฮอดเดือนบ่โอ้ประมาณเดือนอื้อนี่
แม่น ฮอดแล้วได้เดินเลย
โอ้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะเพราะเฮาสุดก่อนเฮามายังยังบ่ทันได้ขุดเนาะ
แม่น
อันนี้ของไผซะ
ของไอ้ถูก
อันนี้ของไอ้ทุอีกโอ้
อามายัง
นี่เพิ่นกวักกันมามาว่าซั่นไปว่าซั่นได้กระตากระตานี่กระตามานนะครับโอ้ยบ่แม่นกระตามานคนหน้ามานเอากระตาตัวนี้ไปนั่นได้โลดโอ้เราเฮ็ดเทียงไว้พักเลยตัวนั้นเนาะ
แม่นฮักเอ็ดเมิน
อืมอืมอืมกำลังเฮ็ดใหม่ว่าซั่นเฮ็ดใหม่หมายถึงว่าเฮ็ดใหม่เด้อทุกคนเด้อสิแยกทีมกันไป
โดย
แม่น
เจ้าสองคนสิไปทางใด
ไปทางนี้
ไปทางนี้
เป็นหยังเจ้าคือไปทางนั้น
มันได้น้ำยันไอ้หกยันไอ้ย่า
มันได้น้ำ ยันนายเป้
โอ้ความหมายของเพิ่นน่ะให้เฮาย่างโคก
แม่น
โดย
ซุมเจ้าสิย่างไปทางนี้มันได้น้ำ
โดย
แม่น
น้ำเปียกหมายถึงว่าย่านซุมเฮาเปียกซุมเจ้าสิไปทางนี้
แม่
โดย
โดย
แล้วก็ให้อันหัวหน้าข่อยพาไปทางพี่
แม่น
โดย
เฮาไปเจอกันอยู่ไสบัดนี้
ไปเจอกันอยู่นู่นแหละ
วู้ นทางหน้าละ
โอ้อยู่ทางหน้ามองมองที่เฮายืนสุดก่อนน่ะบ่
โดย
แม่น
โอเคโอเคไปซั่นระวังทางตีนทางมือเด้อ
โดย
ระวังอันนั้นก็พวกตอพวกแต้นต้องระวังเด้อ
โดย
โดย
โอเคเจอกันอยู่พุ่น
โดยบายไปก่อน
ไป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 เพิ่นบ่อยากให้เฮาย่างน้ำครับเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิไปทางพุ่นสองคนเพิ่นเฮาบอกให้เพิ่น <laughs> ใส่ส่งมาหาแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นใส่แบบนี้แหละว่าซั่นเพิ่นว่าใส่แบบนี้แหละง่ายเพิ่นว่าย่างไปง่ายดีเบิ่งคุยลุยขี้ต้มมาคุยกันบกเล็กบกเล็กสองคน
ขักอะไร
เป็นจังไดน้องละ
มันไม่มี
มันไม่มีผ้าเพิ่นพากันไปบุกซอยพุ่นมุกดาวันก็ได้สามนอสามแหนง
อ่ะมือฉัน
บัดมีมีมีหมองล่างอยู่ตีอยู่หันมีน้ำอยู่หลังนะ
มี
โอ้ใครอยู่สัตว์
เป็นมันเลย
บุไม่ก็เหิดผู้มือนั่นขอหัก
มึงครับ
ดู
ดิ้น
แม่นบ่
เออซ้ำซ้ำโด่ง
ฮักฮักเลน
เออ
โอ้ฮักเลน
มาได้บ่สาวคำ
มาได้บ่น้องข้ามคนสวย
ได้
เฮ้อเฮ้อมอมกับไผ่ก็ได้
เมืองครับ ผ้า
แต่อยากนะคือมอมกับไผ่
โอ้ให้มอมมอมนี่คือน้องฮักน้องแพงนี่คือมอมนี่ปาดได้เอ้าอันนี้อันนี้น้อน้อยังนี่น้องเขาทำเนี่ย
อืมมาเล่า
นอนเหล่า
อันนี้ก็แกล้งได้มันบ่
โดยแซ่บ
โอเคสิได้กินนอเหล้าแหละมันฮะ
บ๊ายบายถึงแคบ
โอเคโอเคเฮาเสียโตใส่ไว้แห่งแซ่บว่าซั่นพาผู้สาวผู้ไทยเอ้ยผู้สาวผู้ไทยพาเฮาบุกป่าพาดง
ไอ้ ต้มเส้นก็ได้ปะ
ไปแล้วครับไปแล้วพากันบูปลาครับมานี่ ระวังน้ำก้อขาเด้อนะพ่อน่ะ
โดย
มือนี่ไผก็จะคัดใจสีไล่เด้อว่าสั่นในมือสีไล่น่ะน่ากลัวเด้อว่าสั่น แล้วทางอย่างเดียวได้มื้อนี้ ทางป่าหาหน่อไม้อย่างเดียว หลังจากพากันบูขี้ต้มมาแล้วเพิ่นก็พากันมาวิทล้างแขนล้างขาอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นไปลุยขี้โบกกันมา ตอนแรกเขาก็ว่าสิไปน้ำเพิ่นนั่นแหละแต่รู้สึกแล้วว่าถ้าน้องว่าขี้โบกนี่ก็คือโอ้โหยากเหลือเกินเบิ่งพุ่นนะ วิทย์อยู่ไวๆอยู่พุ่น <laughs> มันยังจมยังทางนั้น ได้จักแหนงเกาะ มีได้ว่าซั่นมีได้จักแหนงเลย
ได้กินอยู่บ่แค่นั้นมัน
เออ
มันไม่ได้เลย
เนาะแมนน้องแมน มันบ่ได้เลย มืออาชีพย่อมแล้วว่าซั่น
ไปหาทางห้วยนั่นนี่
ทางหวยเสีย
ทางคุณทางหนาคุณ
โอ้หวย ทางหน้าเฮานะทางหน้าที่เจ้าพาเขาไปทีแรกนะ โอ้เดี๋ยวแต่ซุมเจ้าสิพาเขาไปเขาไปเบิด เอายมเข้าไปเอายมเข้าไป ล้างขาครับล้างเกือบ เป็นจังไดถามความรู้สึกเนี่ยมาอยู่บ้านนะแบบแบบแบบม่วนบ่
โดย
ปกติก็อยู่กับน้องเนาะ
โดย
มาจากมือแหละน้องละ
ได้ห้าหกมื้อแล้ว
หาหกมือแล้ว
โดย
โอ้หาหกมือแล้ว นะครับ เพิ่นพากันล้างขา เพิ่นสิพาเราไปลุยหวยอีกได้ป่ะสัตว์ทางพุ่นทางหน้าพุ่น เทื่อที่สองได้เข้ามานี่เนาะสิไล่เนาะ
เอาได้ก็อย่าง
มุกดาวันทิมก็ยังแล้วว่าซั่นเนาะใหม่บ่ได้อยากหายว่าซั่น มื้อนี้นะ มุกดาวันเราเป็นนางเอกได้มื้อนี้เราลุยเรา เราลุยหน่อยกับหมู่แต่เราหัก ถึงกอหน่อไม้หลายกับหมู่เพราะว่าเราไปทางยางง่ายแล้ววะ หากินแบบบ้านๆครับทุกคน เป็นวิถีชีวิตของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นวิถีชีวิตของน้องๆที่ทำมาหากินแบบนี้ ถ้ามาอยู่บ้านก็หาแบบนี้มันบ่
โดย
ตลอดเลยเนาะ
โดย ที่ไหนวันนี้มีใครมีออกกล้องละมีแต่หาวันนี้
หาไปนำ ซ่อมไปนำ ซ่อมหัวไม้เอ้ยซ่อมหัวไม้ซ่อมหน่อไม้ก็ได้ ซ่อมใจได้อยู่บ่เฮ้ย
ได้
ซ่อมใจก็ซ่อมได้
โดย
ไผอกหักนี่มาให้ตัวซ่อมได้เลย
โดย
อูได้การสั่นสลุยสลุย ซ่อมหัวใจก็ได้ว่าสั่นสิไล่เด้อจ้ะ สิไล่มิตรมาง ซ่อมบ่ได้มิตรมางว่าซั่น <laughs>
เดี๋ยวจะมามันคือ
อันนี้นี่เป็นทางเก่าแต่กับบ่เก่าแห้งน้องว่าอ่ายามฝนตกกะสิเป็นทางแบบนี้สิย่างมาอาบน้ำอยู่นี่อันนี้คือหมองอาบน้ำของเพิ่นนะนี่ เพิ่นสิพากันย่างมาอาบน้ำอยู่นี่นี่เห็นบ่ น้องคำว่ากะมาอาบน้ำอยู่นี่ ช่วงฝนตกหลายๆน้ำมันหลายกะมาอาบอยู่นี่ตอนนี้น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว มันสิคั้นสิคาย เพิ่นว่า เจ้าไปหามือว่ามือว่านก่อนน่ะเจ้าไปหาอยู่ไสคือได้หลายแท้
หาอยู่ทางบุญ
ทาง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 เทิงพุ่น
โดย
ทางเทิงเอิ่นทางเทิง
โดย
แต่ทางใต้เด้อซะ
ทางใต้
ทางเตอ
โอ้ยทางเตอร์
โอ้ทางเทิงกับทางเทิง
โดย
ทางเตอกับทางเตอเนาะโอ้เพิ่นบอกว่าทางใต้ได้ทางเตอว่าซั่น
โดย ไหนกันแหละ
ปลาตีนยางในน้ำ เบิ่งแน่พุ่นนะ
ไปได้บอก
ตีนหวายเบิดปลาตีนยางในน้ำ สองสหายครับ พุ่นพายกับตา
เละบอกไปมัน
เราสิปบปลาแหละสิเมื่อปลาแหละแล้ววะ
น้ำเด้อน้ำเด้อ
ฮะ
น้ำ
มุกดาวันคือไปได้
มันแห้งแล้วจ้ะ
โอ้มันแห้งแล้วทั้งนั้นนะ
โอ้นี่ทำไม
เสือ
นี่เถอะ
เสือโอ้นั่นน่ะ โอ้
สายตาเพิ่นได้
สายตาดี
เป็นได้เลย
คนยังอายุยังหน่อยอยู่สายตาดี อายุสิบสี่สิบห้าปีเนาะกับธรรมดาแล้ว
เย้ทำไมเย้
มื้อนี้นะเพิ่นว่าได้กินแล้วว่าซั่น เฮายางกายแต่น้องเห็นเสยเลยครับ เก่งอีหลี สุพ่อมื้อวานก่อนเพิ่นได้หลาย ว่านก่อนแกงหมอหน่อยนึงบ่
โดย
อืม นะครับน้องหากินแบบนี้ หาแบบแบบนี้เลยนี่มันแท่งออกมาเพิ่นก็ฮักฮักเอา สิน้อยสิใหญ่เพิ่นก็เอาเพราะว่ายามไปแกะแล้วมันก็สามารถแกงได้ใส่ ผักใส่หยังเข้าไปฝุ่นครับทีมงานหัวหน้าใหญ่เรายืนคุมงานอยู่ฝุ่นเด้ งือขัววับๆอยู่ฝุ่น ปาเสียน้องละ อู้ได้หลายอีหลีครับนี่นี่นี่ กำคนละกำหุ่นเทิงๆฝุ่นครับ น้องค่ำครับอยู่เทิงฝุ่น แล้วว่าเกียงแกงกินคำยังไงเลยเมื่อนี้ว่าสั่น
อืมคำเติบๆเลย
คำเติบๆเลย คำเติบๆเลยว่าสั่นพุ่นนะ บูปลาบูดงมาแล้วครับ เพิ่นไดพาเฮามาบูปลานะบ่แม่นเฮาพาเพิ่นได เฮาสิพาตัวไปบูปลาเด้อมื้อนี้ว่าซั่นเอาไปก็ไปซั่นดอก แม่นบ่น้องล่ะ
โดย
เบิ่งครับเต็มเลยพุ่นนะ น้องใหม่สุดยอดตอนแรกเฮามาเฮาว่าสิบ่ได้กินมันบ่
โดย
บัดนี้แปลว่าได้ได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วได้กินแล้วบัดนี้
ได้ลายบ่
มื้อนี้นะเรามีหน้าที่สี่เป้าอย่างเดียวมื้อนี้นะ มื้อนี้มีหน้าที่จังเกาะ
มื้อนี้เป็นหัวหน้ามื้อนี้มื้อนี้เป็นหัวหน้า
มื้อนี้เธอเป็นหยัง
เป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้าทีมเธอยืนสี่เป้าอย่างเดียว มองนั่นมองนั่น
ซ่อมถูกไหม
เออหัวหน้านะโอ้ให้หัวหน้าเฮ็ดหยังเกาะ
ซ่อมถูกไหม
ให้หัวหน้าซ่อมหน่อไม้ว่าซั่นซ่อมหน่อไม้แถวนี้เขาเอิ้นหยังเกาะเพิ่นเอิ้นหยังเวลาแกะน่ะใบบ่
ฮะ ใบ
โอ้ใบหน่อไม้โอ้เพิ่นให้หัวหน้าจัดการว่าซั่นหัวหน้าสี่เป้าหัวหน้าก็จัดการซ่อมหน่อไม้เลยว่าซั่น มึงแน่นี่
มื้อนี้เป็นหัวหน้าที่
มื้อนี้เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมได้มื้อนี้ มื้อนี้เราพาลุยได้ว่าซั่น มื้อนี้นะหัวหน้าทีมรับบท ยิ่งใหญ่ คือใบหน่อไม้เฮาว่าแกะหน่อไม้ มายามใดก็ ต้องให้เพิ่นพามาหาหน่อไม้จริงๆเที่ยวนี้นะเฮาคิดว่า สิบ่ได้หาหน่อไม้เนาะสิไลเนาะแต่ว่า ค่ำอยู่เนาะ
แม่น
ค่ำอยู่ก็เลยชวนค่ำมา หาหน่อไม้ แกงใส่หยังมื้อนี้
ใส่ชิ้นหมูคือเก่า
แกงใส่ซี้นหมูคือเก่าเนาะน้องเนาะ
โดย
เพราะว่าแกงหน่อไม้นี่ก็สิว่าบ่ได้กินถึงแล้วก็บ่แม่น วางวันที่สามที่สี่เฮาก็ยังมากินอยู่เนาะสิไลเนาะ
แม่น
สุดก่อนเฮาแกงใส่หยังน้องล่ะ ซี้นหมูคือเก่าเนาะ แกง
ชิ้นหมู
ซี้นหมูซี้นหมู อากาศหนาวครับทุกคนหนาวแห้งอีหลีแต่ว่ายางมาสักพักหนึ่ง มันร้อนเนาะสิไลเนาะ เอ่อสองคนเพิ่นนั่นไปหาครับมีมุกดาวันกับ น้องค่ำครับเพิ่นไปหาแต่สิไลน่ะยืนคุมงานครับมื้อนี้ <laughs> ยืน ยืนคุมงานแล้วก็น้องๆหาหน่อไม้มาก็ให้เพิ่นได้ปอกมันบ่น้องละ
แม่
อืมเพิ่นคุมงานมื้อนี้ สังเกตเบิ่งท่ายืนเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้ธรรมดาเด้อท่ายืนนั่น ได้หลายแล้วได้หลายแล้วพอแกงแล้ว ได้คนละกำคนละกำก็ได้การแล้วนี่ใส่หมูใส่ผักเข้าไปนี่อู้ยเต็มที่
ผักละแงะ
ผักละแงะเนาะน้องเนาะยังมีอยู่บ่สิได้
มี
โอ้ยังมีละแงะเฮายังมีอยู่เนาะ เห็นครับ บ่บ่ผักละแงะต่างหากได้
อ้าว
มันสิหอมติดปากเวลาเฮากินน่ะ
นี่หูกระปุก
ขอผู้ผู้ห้าง
เป็นหยัง ไปขูดเอาน้ำบ่
น้องหมดเลย ยาแหละเหอะแอมได้กิน
เบ้อยาแหละว่าซั่น ยาแหละให้เฮาได้กินว่าซั่นโอ้ยบอกเป็นตาแพงแท้เนาะ หาหน่อไม้บ่ได้หลายนางสีหูสีตาและสิฮ้องสิไห้แล้วทางนี้ก็ได้
ยันไอมันบ่ได้กิน
มัน
อืมย่านเฮาบ่ได้กินว่าซั่น มุกดาวันก็คัดผ้าคือแท้เฮ้ยได้การเนาะ <laughs> บัดนี้เฮาไปไสบัดนี้ย้อนพุ่นคือว่าเมื่อพ่อแหละมั้ง พ่อแหละบ่เธอคือว่าจังได
โอ้ยใบเหงื่อ
พอแล้วเปล่า
นั่นบ่
โดย
ได้หลายเลยมันบ่
โดย
ถ้าใบนี่ได้หลายเลยเนาะ
โดย
พ่อแหละครับเฮาก็สิจูแล้วบัดนี้
ใส่ผักใส่หญ้าใส่เห็ดใส่กระดูกโดย
ใส่เห็ดใส่กระดูกหมูกระดูกม้าเนาะเอ้ยกระดูกกระดูกหมู <laughs>
น้องมีกินได้มานะ
กระดูกหมูครับบอกพีเด้อทุกคนเด้อ กระดูกหมู
กินบ่ได้เด้อ
กินมาได้เด้อว่าซั่นเออย้ำกับทั้งในเนี่ยขออนุญาตลดอันสิวเจ้าแม่นังดอกก็เป็นห่วงก็เป็นห่วง หลังจากเขาพากันไปหาหน่อไม้มาพ่อได้กินแล้วกับพากันเตียวกลับครับทุกคน เดินทางกลับ เฮือนกลับซ่าน ยางต่อกลกันเมื่อขึ้นแมงเมานี่แหละ ผุนหัวหน้าทีมเปลี่ยนคนใหม่แล้วกลายเป็นมุกดาวัน อันนั้นหัวหน้าร่องกอดเอิกยางไปอยู่นั่น พ่ายกับตาเมื่อบ่ปากบ่เว้าเพราะว่า เพิ่นเป็นคนคุ้มมื้อนี่ เพิ่นเป็นคนคุ้ม แล้วก็ต่อทีมด้วยนะครับ เอาเป็นเฮ็ดหยังอ่ะนะหมางหยังเมื่อนำอ่ะนะ
วางรอแล้ว
หมางนอเหล้าเมื่อนำอันนี้บ่นอเหล้านะนี่นะ
โดย
กินได้มันบ่
โดย
เฮ้อจักแนวกินแล้วบาทนี้บ้านเฮาตัดถิ่มอย่างเดียว โอ้กินได้เสยเลย โอ้
นี่มาหามเยิงน่ะ
โอ้
ดีๆนี่เป็นพ่อ
นี่ระวังรถเด้อ รถหลายครับทุกคน ทั้งรถบรรทุกทั้งรถหยังหลายหลาย เพราะว่ามันเป็นทางไปเมืองนอกได้เส้นนี่นะเส้นนี่สิไป เมืองนอกออกตะโอยออก เอ่อด้านอะไรแล้วก็สามารถ ออกไปตุ่มล้านแล้วก็ ไปสารวันเลยทุกคน สองคนนี้นี่ เพิ่นสิลงมาเก็บผักขะแยะเลย บ่ต้องมาลงมาเอาอีกเทื่อนึงว่าสั้น เก็บเมื่อเลยมุมเก่ามุมเดิมครับทุกคน เพิ่มเติมคือเอ่อมี สองสาว นี่ผักขะแยะ บ้านเฮากันน่าสิเอิ้นผักขะแยะคือกัน แต่ว่าเฮาบ่เคยใส่กินส่วนมากเฮาใส่แต่ผักขะแยง นั่งก้มหน้าก้มตานี่บ่เว้าบ่จ้านี่บ่แม่นจังไดแล้วตั้งใจเลือกย่านถึกตัวแกแล้ววะ แม่นบ่น้องละ ดันถึกตัวแก ไปแล้วครับมันนี่อุ้ยหอมกลุ่มโลด พอดเป็นหยังเติบแหละ
มักอื้อ
โหมันอื้อเติบ
อันนี้เขาแก่เซอร์
โหอีกสามเดือนน้องได้กิน แม่นบ่
แก่เซอร์
ฮอดบ่อีกสามเดือนน่ะ มันสามเดือนเงือกอย่างเดียว
ทะเลสวยมาก
อืม อันนี้คือสวนเป็นคุดไว้ได้นี่ แก่เบิดแล้วพักนะ พุ่นแหละพี่นาเพิ่นก็ปลูกใหม่
อ่ะตอนนั้นปุ๊ฮันนี่เราพักกิน
เฮาน่ะมักมายืนมุมนี่ได้ทุกคนเพราะว่า สิมองเห็นภูเขาครับ เห็นบ่สิแม่มองเห็นเขาเอ่อนางค่ำ พิษถือนี่
ผู้นั่งค่
ภูนางค่ำ ตะกี้เขาเอิ่นว่าเขานางนอน <laughs> เอาลีตะกี้เขาเอิ่นว่าเขานางนอนแล้วว่าบ่แม่นเขานางค่ำว่าซั่น
คือเลยเนาะเขานั้นเนาะ
ได้หลายอยู่บ่ผู้สาว
ได้ไลน์
เป็นได้ขึ้นนางสั้นหัวเขาคักแท้
ลมวอยวอยใจเลยนอด
กินหนอนผู้บ้า
กินหอดผู้บ่าว กินหอดผู้บ่าวสั่นตายแล้วกินหอดผู้บ่าวลมพัดบ่อยๆ กลับครับกลับทุกคนมานี่
เออเธอนี่มัน
คุณมุกดาวันเดินทางไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวมาอันนี้กันแซ่บเนี่ย
มาจับ
เฮ้ อันนั้นน่ะ
หืม
มามาอูบมา
แกงหน่อไม้อ่ะ
พักเพียง
อืมมังอูบ
ใส่มาอู้
ผู้ไทยห้องมาอูบแหละคนลาวห้องแหละมาอื้อ
โอ้มักเอื้อโอ้คนละฟังแต่ก็ตั้งใจฟังตั้งเหิง มักมักอุบ มักอุบบ่
มาอื้อ
มักแต่แต่แต่ภาษาลาวเอิ้นมักอื้อมักอื้อเนาะ
มาอื้อ
แต่ผู้ไทยเอิ้น
มาอื้อมาอูบ
มาอุบ
มาอื้อ
ต่างต่างคำต่างเนาะ น้องมาแกงแซ่บๆมีขายอยู่บ่แหละหัวหน้า
ฮะ
มีขายอยู่ติ
เนี่ย
มักอุบเจ้าน่ะมันมีขายอยู่บ่ บ่แม่นอันนี้มันน้อย มันบ่พอจะได้กินดอกนะมันอันนั้นมัน
บ่กินได้ได้แซ่บ
มันน้อยมันบ่ทันได้ใหญ่
โจมันแก่แล้วนะ
ตัวมันแก่น่ะบ่
อยากจะแกงหวานนะ
บ่บ่
บ่บ่มีเนาะแถวนี้
บ่มีเนาะบ่มีขายเนาะ
คันแถวตลาดก็มี
โอเคโอเคไปสั่นเดินเดิน เดินดงพงไพรกลับบ้านกลับเพื่อน เฮาน่ะสิพากันเมื่อได้เนาะ
แม่น
เมื่อแล้วเพราะว่า มันได้พอกินแล้ว กะเจอกันคลิปแกงหน่อไม้เด้อทุกคนเด้อเฮาสิเฮ็ดเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นคลิปเป็นคลิปไปแกงหน่อไม้ต่างหากแล้วก็หาหน่อไม้ต่างหาก เพราะว่าถ้าเอาลงมันสิยาวเกินประมาณชั่วโมงกว่าพุ่นเด้อทุกคนเด้อก็เลยสิตัดเป็นหม่องละยี่สิบ สามสิบลงให้ทุกคนเบิ่งเมื่อเนาะมื้อนี้เนาะได้หลายเติบสิมาเบิ่งดูหน่อไม้นะ นี่ได้อันนี้นำนี่ทุกคน
บัดบัดข้ามือก็เอาอันนี้
ได้หยังเกาะอันนี้สีไลเขาเอิ้นหยังเกาะ
นอเหล้า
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 โอ้คนละอย่างกับนอแคมแม่นบ่
โดยคนละคนละอย่าง
แม่น นอแค่มากินได้
แคมก็กินได้
โดย
เหล้าก็กินได้เหล้านี่ได้ข่าวตัวบอกว่าถ้าแกงใส่ไว้มันแซ่บแม่นบ่
ไว้ก็แซ่บ
อืมแกงใส่ไว้แซ่บ โอเคโอเคทุกคนเฮาสิสิพากันเมื่อแล้วบัดนี้ เจอกันใหม่คลิปแกงหน่อไม้เนาะน้องหลานเนาะไปบัดนี้บ๊ายบายทั้งสามคน
แม่นบาย บาย